สวัสดีเจ้าค่ะ <laughs> หน้า เพื่อนสาว อายุห้าสิบสองปี คิดฮอดลูกชาย ลูกเราตาย ลูกเราลูกเราตายแล้วคิดฮอดลูกเรา ที่ข่อยฝันเห็นลูกเรานั่นแหละข่อยฝันข่อยบ่เคยเห็นลูก เราบ่เคยได้สัมผัสบ่เคยยังเห็นล่าสุด เที่ยเดียว เห็นล่าสุดเที่ยเดียว ข่อยเลยไปฝันเห็นลูกเรา จั่งใดฝันเห็นลูกแล้วข่อยไปฝันเห็นลูกเขาเจ้าเฮ็ดหยังข่อยก็สงสัย พอตั้งแต่มื้ออื่นเช้ามาประมาณสองมื้อนี่ล่ะผัวข่อยโทรมาบอกว่าที่รัก อันน้องผู้ชาย คนนั้นที่เธอพ้อเขา เขาตายแล้วลูกของ เราน่ะ แล้วเขาตายแล้วว่าซั่น ฝันอีก ถ้าฝันแปลกๆฝันเห็นคนแปลกๆบ่รู้จัก มันมันคือเป็นจั่งซั้นพวกข่อยข่อยก็งงเจ้าของไปฝันเห็นเขา อึ <laughs> สิหยอกเลา <laughs> ฮัลโหล แอสปิน what tittar du på
Mm, moder och dot mo,
Svenska
moder och,
film
moder och dotter, turkisk.
อ๋อ
Den är bra.
เด็ดกดส้มตำปะปายาสลัดเนาะ
Modern och dottern, en turkisk serie.
อืม ตำบักกอให้กิน ตำบักกอให้นางกินนางคือบ่กินบ่ ตำส้มตำให้กิน <laughs> ให้เพื่อนสาว ตำบักกอให้เพื่อนสาวกินค่ะนางบ่กิน เฮา แบบว่าเฮาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโออิหยังซี้เฮา ก็อย่าไปถ่ายเอาเขาหลาย ฝรั่งเขามักส่วนตัว อือ ฝรั่งเขาชอบส่วนตัวเขาเจ้าค่ะ ฝรั่งเขาชอบส่วนตัวสิไปนั่งมั่วซั่วถ่ายคลิปเขาผู้พี่วีบ่ได้ เด็กน้อยฝรั่งคือกันพี่น้อง เด็กน้อยฝรั่งมีมารยาท เขามีมารยาทแบบใดวะติ อ่า สิถ่ายคลิปอิหยังเขาบ่แม่นมีมารยาทก็คือเขารู้เขารู้กฎกติกาบ้านเขาเขารู้ เขารู้อิหยังที่เกี่ยวกับตัวเขาเฮ็ดได้เฮ็ดบ่ได้ อ่ะนี่เธอจะถ่ายรูปถ่ายอะไรเนี่ย ขอฉันบอกฉันก่อนนะ ถามฉันก่อนนะ จังน้องหนูนะจังน้องมายานี่คือกัน สิถ่ายรูปอิหยังเขาต้องขอเขาก่อนต้องบอก แม่ขอถ่ายรูปหน่อยนะแม่ขอถ่ายคลิปได้ไหม เวลาเด็กน้อยเขาด่าให้นี่แต่อยากอายเขาเด้ เวลาเด็กน้อยฝรั่งเธอ เธอจะทำอะไรเธอต้องถามฉันก่อน เด็กน้อยเขารู้จักสิทธิประโยชน์ <laughs> เขารู้จักสิทธิ์เขาตั้งแต่เขาเรียนหนังสือครูบอกเขา เฮ็ดได้อะไรเฮ็ดบ่ได้ ทำได้ทำไม่ได้ บ่คือเฮาเนาะบ่คือพวกเฮาพวกเฮาเป็นเด็กน้อย เฮ้ยบ่รู้อีหยังมีแต่แต่พ่อแม่ขี้ตั๋ว ขี้ตั๋วให้ผีหลอก ระวังเด้อผีสิหลอกเด้อพุ่นน่ะจักผีอยู่ไส เฒ่ามาย้านผีเด้อบัดทีนี้ อือ ผู้เฒ่าบ้านเฮาหาตั๋วตะลูกตะหลาน แม่นบ่ กินปลาทู ปลาทู ผัวข่อยนี่เรา ปลาทูคอหักเราเห็นปลาทูนี่อุ้ยเราว่าปลาอีหยังก็มาผู้หาย <laughs> กันเดียดปลาอีหยังมาหน้าผู้หายเดียโอ้ยอย่าเอาเข้ามาในบ้านฉันเด้ผู้หายหลาย ปลาอีหยังมาผู้หายเด้กันเดียด กินผักจากคำมึงก็เด้อพี่น้อง กินกาแฟมื้อเช้า กินกาแฟไปแก้วหนึ่ง กินข้าวสองสามคำ โอ้ โทษค่ะ รีวิวให้เห็น ถ้ากินกาแฟข่อยไป เนาะเนี่ยนึกขึ้นหิวข้าวลองกินเบิ่งสองสามคำลองเบิ่งเด้อ กินผักน้ำ <laughs> หลังกินข้าว จากหนึ่งชั่วโมงก็ได้หรือว่า หลังกินข้าวปุ๊บสิกินกาแฟตามเลยก็ได้แก้วที่สอง ลองออกแบบเจ้าของเบิ่ง ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ บ่มีผลข้างเคียง อิหยังเบาหวานความดันกินได้ สำหรับคนที่อยาก มีน้ำหนักลดอยากลดความอ้วนเจ้าของ ลองเบิ่งเขาสิออกแบบได้ดอก กินหน่อยๆลองเบิ่งได้แก้วแรกหิวข้าว ลองกิน อย่าเพิ่งกินหลายลองเบิ่งอ่า เว้าให้เห็นภาพ ที่นี่หลังเขากินข้าวเสร็จเขาสิอีกจากชั่วโมงนึงไปกิน อีกหนึ่งแก้ว หรือว่าหลังกินข้าวเสร็จคนติดกาแฟก็กินกาแฟเลยก็ได้ เออ เนี่ยกินก็ยังแม่หนูนาเฮ็ดเนี่ย คนที่น้ำหนักขึ้นห้าหกโลนะสิลงไว น้ำหนักขึ้นห้าหกกิโลนะ พวกเจ้ารีบ คนที่อยากคุมน้ำหนักอยากลดน้ำหนักถ้าน้ำหนักขึ้นห้าหกกิโล พวกเจ้ารีบกินกาแฟข่อยเลย นะคะไม่มีผลข้างเคียงใดๆเจ้าค่ะ เบาหวานความดันกินได้เลยน้ำหนักลดลงมามันสำบายท้อง มัดปากแล้วว่า ฉันไม่เคยเห็นเธอรูปร่างดีขนาดนี้เลย อืม เบาตนเบาตัวสบาย นะคะ ประเด็นคือเฮาอยากมีน้ำหนักให้มันลดลงเฮาบ่อยากให้มันเกินขนาด ที่มาเฮาอยาก หาตัวช่วยเฮาเนี่ยอ่าพวกเจ้าฟาดลดถ้าน้ำหนักขึ้นห้าหกกิโลเนี่ยเดือนหนึ่งนะสามสี่โลได้ เฮ็ดคือจังข่อยเว้าเนี่ย แล้วพวกเจ้าไปกินมื้อนี่มื้ออื่น สองสามมื้อปั๊บพวกเจ้าสิออกแบบร่างกายไลฟ์สไตล์ชีวิตชีวิต ของพวกเจ้าได้เลย เอาจังสี่ก็ได้ตื่นเมื่อเช้าขึ้นมาสิบโมงอะ กินตอนสิบโมงเช้าจังสี่ก็ได้ บ่ต้อง ไปบ่จำเป็นตื่นเช้าขึ้นมาต้องกินกาแฟนะคะเอาตามสะดวกพวกเขาเลย สิบโมงลองกินกาแฟเบิ่งกันหน้าสิบโมง ไปว่าหิวข้าวก็กินข้าวไปน้ำเลยบ่เป็นหยังหลังกินข้าวเสร็จกูลองกินกาแฟเบิ่งอีกก็น่าจะแก้วนึง นะคะฮะ เดี๋ยวก็ออกแบบได้เอง อ่าที่นี่เฮาอาหารการกินเฮา เฮารู้ว่าเฮา เป็นจังใดมาจังใดเฮาสิรู้เองดอกกินนะอืมคือจังแม่หนูนาบอกกินผักน้ำก่อนเด้อ เห็นบ่ เฮ็ดเอา ก็ยังว่ามันเฮ็ดได้ด้วยตัวของเฮาเองจัดเลยบ่มีผลข้างเคียงอีหยังค่ะ ผู้ใดจองตอนนี้ก็ได้ก่อนได้พี่น้องของออกได้ก่อน อืมของออกผู้ใดสั่งก่อนได้ก่อนได้ก่อนได้ก่อนเลย ปลาทู ผักสองสามคำ โอ้ยเวลานั้นหนักเขาลดจะมันดีใจ อยากคุ้มอยากลดจังไหนก็ได้ไปแล้ว รีวิวกาแฟให้เห็นเนาะ ได้แค่นี้เลยจ้ะ ไปตัวบ่ได้แล้ว ใส่ละกาแฟ เอากาแฟให้เบิ่งก่อนผู้ใดอยากได้เอง ท่านที่อยากได้ กระเทยเดี๋ยวจัดให้เด้อค่ะ เนี่ยกาแฟผู้ใดอยากได้กระเทยเดี๋ยวจัดให้เด้อตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่อ๋อโน ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ผู้ใดอยากได้กระเทย เดี๋ยวจัดให้เนี่ยค่ะชุดกระเทย โกโก้กับกาแฟ เดี๋ยวแม่หนูนาจัดให้ดอกแต่ว่าตอนนี้มันบ่มีผสมกันมันแยกกันเด้อตอนนี้แยกกันก็คือเนี่ยสามห่อ สามห่อห้าร้อยห้าสิบถ้าห่อเดียว รวมค่าส่งมันสามร้อยบาทห่อเดียวมีสิบซอง ห่อเดียวมีสิบซองถ้าส่งห่อเดียวเนี่ยเนี่ยค่ะ หนึ่งห่อมีสิบซองถ้าส่ง ห่อเดียวเนี่ยมันสามร้อยบาท ที่นี่ข่อยจัดโปรโมชั่นมันได้สามห่อเด้อนี่ ห้าร้อยห้าสิบปลายทางห้าร้อยเจ็ดสิบ ส่วนตัวโกโก้ กล่องเดียวเนี่ยสองร้อยเก้าสิบบาท โกโก้เนี่ยค่ะกล่องเดียวสองร้อยเก้าสิบบาทมีอยู่สิบซองคือกันข่อยจัดโปรโมชั่นหาโอ้ย สามกล่องห้าร้อยหกสิบบาทปลายทางห้าร้อยแปดสิบสอบถามกับตัวแทนใต้คอมเมนต์ได้ ตัวแทนใต้คอมเมนต์ นะคะตัวแทนไม่นี่นี่มีบ่กี่คนดอก หรือว่าไลน์ที่แม่หนูนาลงไว้บนโพสต์นะกดเข้าไปได้เลย นะเจ้าค่ะทั่วไทย เมืองนอกก็ส่งสั่งกับตัวแทนได้เนาะค่ะเนาะ